เพื่อนๆครับ เพื่อนๆเคยดูหนังเรื่องนี้ไหมครับ โปรแกรมล่าวิญญาณอาฆาต เพื่อนๆรู้ไหมว่า ในหนังเรื่องนี้ ผีชบา หรือผีนางชบานั้น มีตัวตนอยู่จริง สร้างมาจากเรื่องจริง และนี่คือเรื่องเล่า เรื่องราวจริงๆ ของผีชบา คุณชบานั้นเป็นหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งครับ เธอมีชีวิตครอบครัวที่สุขสบายอยู่กับสามีข้าราชการ แล้วอยู่มาวันหนึ่งเธอก็ต้องย้ายตามสามีข้าราชการของเธอไปที่จังหวัดจังหวัดหนึ่ง ห่างไกลความเจริญ เป็นชนบทแล้วก็ วิถีชีวิตของผู้คนที่นั่นเป็นเกษตรกรที่มีฐานะยากจน การที่เธอย้ายไปอยู่ที่นั่นกับครอบครัวแล้วใช้ชีวิตอย่างชาวกรุง มีบ้านหลังใหญ่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ย่อมทำให้เธอนั้นถูกจับตามองเป็นอย่างมาก หลังจากที่เธอย้ายไปอยู่ที่นั่น ครอบครัวของเธอ ก็เด่นจนเกินไป สุดท้ายความเด่นของตัวเองก็นำภัยมาสู่ครอบครัว ชาวบ้านต่างอิจฉา คุณชบา และหลังจากที่ย้ายไปอยู่ได้ไม่ถึงปี สามีของคุณชบาได้ไปขัดผลประโยชน์กับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ และสามีของคุณชบา ก็จบชีวิตลง ด้วยการถูกยิงเสียชีวิต หลังจากนั้น ชาวบ้านก็นำเรื่องราวของครอบครัวคุณชบา ไปใส่สีตีไข่ บางก็บอกว่าเธอและครอบครัว ค้ายาเสพติดจึงถูกฆ่าตัดตอนจึงถูกทำร้าย เริ่มไม่มีคนสนใจครอบครัวของคุณชบา แต่แล้วเคราะห์ซ้ำกรรมซัด ไม่นานหลังจากที่สามีเสียชีวิต บ้านของคุณชบาถูกเพลิงไหม้ ลูก4 คน ถูกไฟคลอกตาย ส่วนคุณชบานั้น บาดเจ็บสาหัส สภาพหน้าตาเละน่าเกลียดน่ากลัว กลายเป็นคนเสียสติ ที่อาศัยอยู่ในบ้านร้าง และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครสนใจใยดีเธออีกเลย ไม่มีใครพูดถึงเธออีก กระทั่งวันหนึ่ง เด็กในหมู่บ้านก็ค่อยๆหายไปทีละคนสองคนสามคน หายไปอย่างไร้ร่องรอย ชาวบ้านต่างตามหาเด็กๆและได้พังประตูเข้าไปในบ้านร้างที่คุณชบาอาศัยอยู่ ในบ้านหลังนั้น มีห้องลับ อยู่ห้องหนึ่ง และเมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องนั้นทุกคนก็ตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น เด็กๆถูกควักลูกตา ด้วยฝีมือของคุณชบา ที่คิดว่าเด็กเหล่านั้นคือลูกของตัวเองจึงได้นำมาเลี้ยง และเมื่อเด็กๆเหล่านั้นกลัวใบหน้าของเธอ เธอจึงได้ควักลูกตาของเด็กๆออกมา ด้วยความโกรธแค้นชาวบ้านไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่พูดจาปราศัยใดๆทั้งสิ้น เหล่าชาวบ้านได้กรูเข้ามาที่ตัวคุณชบาและจับเธอแขวนคอ เสียชีวิต ในทันที จิตสุดท้ายที่ล่องลอยออกไปของชบา เต็มไปด้วยความโกรธแค้น หลายคนในหมู่บ้านไม่รู้ว่าชบาหายไปไหน หลายคนในหมู่บ้านคิดว่าชบาหนีออกจากหมู่บ้านไปแล้ว มีเพียงคนกลุ่มเดียวที่ทราบเรื่อง นั่นคือกลุ่มของผู้ใหญ่บ้าน แต่ลูกบ้านหลายๆคนไม่ทราบเรื่องเลย และ อยู่มาวันหนึ่ง ก็มี เหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นอีกครั้ง เด็กๆเริ่มหวาดกลัว แล้วก็บอกกับพ่อแม่ของเขาว่า รู้สึกเหมือนชบากลับมาอยู่ใกล้ๆมาอยู่ ชบาจะเอาตัวไปอยู่ด้วย ซึ่งก็ไม่มีใครเชื่อเด็กๆเหล่านั้นเพราะคิดว่านี่คืออาการประสาทหลอน แต่แล้ววันหนึ่ง เด็กๆเหล่านั้นก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยอีกครั้ง พร้อมกับหลักฐาน สำคัญบางอย่าง รอยเท้าของคนที่ข้างหนึ่ง เดินปกติ อีกข้างหนึ่ง ต้องลากไปกับพื้น นั่นคือรอยเท้าของหญิงสาวที่ชื่อชบา รอยเท้าของหญิงสาวพิการ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา คนในหมู่บ้านก็ค่อยๆหายไปทีละคนทีละคน บ้างก็บอกเป็นเสียงสุดท้ายว่าอีชบากลับมาแล้ว บ้างก็บอกว่า ผีอีชบากลับมา คนที่เคยเห็นใบหน้าของชบา ล้วนล้มหายตายจากไปทีละคนทีละคน ชาวบ้านก็เริ่มทยอยออกจากหมู่บ้านไปทีละหลังสองหลัง จนเหลือไม่กี่หลัง และหลังจากนั้น ก็ไม่มีใครจำใบหน้าของชบาได้อีกเลย มันอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ ผีชบาหายไป เพราะไม่มีใครจำหน้าของเธอได้ และคนที่ทำร้ายเธอ ก็ตายไปแล้วทุกคน รูปที่คุณเห็น ระวัง ถ้าคืนนี้คุณไปนอน และจดจำหน้านี้ไปฝัน ตื่นขึ้นมากลางดึก คุณอาจพบกับคุณชบา ที่ปลายเตียงก็ได้